อ่ะจับใหม่จับใหม่จับใหม่อ่ะ อ่ะดีขึ้นไหมอ่ะอ่ะเออดีขึ้นดีขึ้นแล้วเออดีขึ้นไหม เออดีขึ้นครับ สวัสดีครับกินข้าวอิ่มนอนสบายตัวเลยคราวนี้ นอนสบายตัวเลย สวยๆสวัสดีค่ะก่อนลูกสวยๆยายสวยๆมองอะไรคะ สวยๆมองอะไรหูตั้งเลยลูกฮะ <laughs> สวยๆเข้ากล้อง เข้ากล้อง พี่ข้าวต้ม ข้าวสุกข้าวสุกไม่ได้เข้ามายังไม่ได้เข้า แต่นี้ใหม่ๆ แต่นี้ใหม่ๆ <laughs> อยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้านะลูกเดี๋ยวแม่ออกไปนะเข้ามามันไม่ได้มันเยอะลูกเต็มห้องเลยลูกเนาะ เดี๋ยวแม่ออกไปหานะครับลูกเออเดี๋ยวแม่ออกไปหานะครับมันเต็มห้องลูก มันเต็มห้องไปหมดเลยเดี๋ยวข้าวต้มก็ออกไปแหละข้าวต้มมานั่งแป๊บหนึ่ง แต่นี้ใหม่ๆจ๊ะเอ๋ ครับ ครับ สบายได้ไหม ฮะ สบายได้ไหมลูก <laughs> หาว หาว สบายเลย ครับลูกกินอิ่มกินอิ่มแล้ว กินน้ำยัง กินน้ำแล้วใช่ไหม ฮะ ครับกินแล้วเหรอลูกอ๋อกินแล้ว กินแล้ววันนี้ข้าวอร่อยไหม หืม วันนี้ข้าวอร่อยไหมลูกเห็นกินหมดชามเลยวันเนี้ย ฮะ อ๋ออร่อยอ๋ออร่อยมากเลยแม่ อร่อยมากเลยแม่กินหมดชามเลยแม่ เออ อ้วนขึ้นนะเราอ่ะหืม อ้วนขึ้น ไปดูซิน้องไปไหนไปดูน้องก่อน ตะวัน ตะวันน้อย ตะวันน้อย <laughs> กินอะไรอีกลูกกินตลอดเลยเบรกมั่งเบรกมั่ง เบรกมั่งลูกเบรกมั่งเด็กๆทั้งหลายเบรกมั่ง เด็กๆทั้งหลายนี่กินยาถ่ายหมดแล้วนะคะตะวันแล้วก็สามดวงเนี่ยค่ะ สามดวงนี้กินยาถ่ายหมดแล้ว เฮ้ย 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 อ้าวหอนกันเลยหอนกัน เดี๋ยวค่อยกินอีกรอบนึงลูกเดี๋ยวค่อยกินอีกรอบนึงเดี๋ยวแม่เอาเข้ากรงกลางคืนเอาเข้ากรงให้กินอยู่ในกรงนะ กลางคืนเข้ากรงนะลูก จะกินอีกไง เมื่อตอนเย็นให้กินแล้ว เอ้าอะไรกันมานะลูกมานะมานะมานะไม่เกเร มานะไม่เกเรลูกมานะเอ้ย มานะ มานะอ้วนขึ้นเลยลูกอ้วนขึ้นเลยครับลูกมานะเอ้ย เข้าสู่ มานะไม่เกเรนะลูก ดูตะวันตะวันหาหาของกินนะคะ หาของกินไปไปเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้นะโอ้ เด็กๆกลุ่มนี้ก็รอเหมือนกันกินแล้วนะคะกินแล้วรอบนึงแล้วนะ โอ้จะกินเหรอลูกมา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  จะกินอีกแล้วเหรอ จะกินอีกแล้วเหรอลูกหิวเหรอครับ ตะวันน้อยหิวเหรอลูก โอ้หิวมากมาย หิวมากมายเลยหัวหน้าใช่เนี่ย ไป <laughs> ไปไปไปลงลงลงเดี๋ยวแม่เอามาให้ แม่มาให้นะ มีความสุขเหลือเกิน มีความสุขจริงๆเลย เอ๊ะ ส้มซ่าจ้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 าส้มส้มเทาๆลูกจ้า จ้าส้มส้มเหรอคะลูก อ่ะส้มส้มจ้า เทาเทาลูกเทาเทา ส้มส้มเทาเทา นี่น้ำตาลน้ำตาลเลย น้ำตาลหันมาหันมานี่ จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ เอฟ ซี ถามหาลูก เอฟ ซี ถามหาหนู เฮ้ยตื่นแล้วล่ะ ตื่นแล้วล่ะ ฮะ ตื่นแล้วล่ะลูก ตื่นแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้วิเศษดีขึ้นเก่งมากเลย ดีขึ้นใช่ไหมลูก ครับครับ วิเศษดีขึ้นใช่ไหมลูกใช่ไหมไหนแม่ลองจับจุดดูสิ จับจุดดูก่อน <laughs> ใช่ไหมเออเออ จับจุด <laughs> นี่เดี๋ยวก็ดีขึ้นใช่ไหมลูกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะจับจุดจับจุดจับจุดอ่ะจับดู <laughs> <laughs> จับจุดจับจุดอีก <laughs> ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมเออดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมถ้าดีขึ้นก็บอกว่าดีขึ้นนะ อ่าถ้าดีขึ้นก็บอกว่าดีขึ้น ดีขึ้นเจ้าค่ะดีขึ้นขอรับนะรู้ไหมอ่าจับอีก ดีขึ้น <laughs> ดีขึ้นขอรับหมดเลย <laughs> เพื่อไม่ตกเทรนนะคะ <laughs> ขำๆนะคะไม่มีอะไรนะไม่ได้ล้อเลียนนะแต่ว่าแค่ขำๆนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตเจ้าของ คลิปนะคะ <laughs> ขออนุญาตนะใช่ไหมลูกเออขำๆครับไม่มีอะไรครับโอ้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 มันติดคอใช่ไหมอ่ะยังไม่ดีขึ้นใช่ไหมยังไม่ดีขึ้นขอรับก็ต้องบอกว่ายังไม่ดีขึ้นขอรับ ใช่ไหมยังไม่ยังไม่ดีขึ้นขอรับอ่ะอ่ะจับใหม่จับใหม่จับใหม่อ่ะ อ่ะอ่ะดีขึ้นไหมอ่ะอ่ะอ่ะเออดีขึ้นดีขึ้นแล้วเออดีขึ้นไหม เออดีขึ้นขอรับ <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเลียนแบบนะ <laughs> ให้ความเคารพนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะแค่นี้เนาะแค่นี้นะอืม อ่ะแค่นี้นะ อ่ะแค่นี้ขอรับ แค่นี้ขอรับ อ่ะจับอีกที อ๋อโอเคอ่ะโอเคค่ะเท่านั้นแหละนะโอเคอันนี้แหละอันนี้นะคะสวัสดีค่ะ